กบ่ได้ ขอสีกหน่อยนะคะ สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel จะพามากินแจ่วปลาแดกต่อนทอดหมูพี่น้องกับข้าวเหนียว อยากสีปลาแดก อืม อืม คือเป็นเอียงเอียงอืม อืม อืมตอนนั้น อืม สีบ่ได้ ขอสีกหน่อยนะคะ อืม อันนี้คือเอรีบไปเฮ็ดงานเด้อจ้ะพี่น้องจ้าเอห่อมากินเทิงรถพี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะห่อมากินคลิปสั้นนิดนึงจ้ะเอก็เลยว่า มานั่งจ้ำเทิงรถพี่น้องเอ้ย ทุลักทุเลคัก <laughs> รีบรีบสิสีปลาแดกพี่น้อง จ้ำแจ่วปลาแดกมากินเทิงรถอีกนี่ล่ะ อืม แต่ละมื้อแต่ละเว้นพี่น้องยาก อืม ปลาแดกตอน อืม มาจำเลยจ้ะ กินบ่อิ่ม โทรศัพท์ก็ตัดบ่อยๆพี่น้อง มันบ่มีหม่องวางพี่น้อง กล้องมันก็คว่ำลงคว่ำลง ไปวางหน้ารถ มันหงายหน้าลงเลยพี่น้อง แบบ อื้อหือ อืม โห ห่อมากินแบบนี้แหละพี่น้อง แบบ อืม จ้ำเลยจ้ะ มีแฮง เฮ็ดงานเมื่อยๆพี่น้องจ้ำปลาแดก สีกก็ยากแล้วไปที่เนี่ย อยากสีกปลาแดกแฮง อืม อ้ายขอสีก บ่ไหว อืม อิ่มแล้วพี่น้อง รีบไปเฮ็ดงานก่อน <laughs> อืม ไว้กินเที่ยงเด้อบัดทีเนี่ย เอ๋ไปเฮ็ดงานเอ๋ก็ห่อมากินนำจั่งซี้จ้ะ อิ่มแล้วจ้า อย่าท้ายคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นู๋เอ๋ Channel ในเด้อพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า